ล็อกอินเข้าสู่ระบบ U P D M S โดยกรอก Username ของมหาวิทยาลัยและ Password ที่ตั้งขึ้น เมื่อล็อกอินเข้ามาแล้วให้กดไปที่สร้างหนังสือ กดปุ่มบวกเพื่อออกเลขหนังสือ กรอกรายละเอียดตามเอกสารที่ต้องการเสนอ และกดจองเลขก็จะได้เลขอวของหนังสือฉบับนั้นออกมา นำเลขอวที่ได้มากรอกในเอกสารที่เสนอผ่านระบบ U P D M S รวมถึงลงวันที่ให้ตรงกับวันที่ออกเลขหนังสือ และทำการเซฟเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ คลิกไปที่ปุ่ม Choose File แนบไฟล์ พี ดี เอฟ ที่ทำการเซฟเมื่อสักครู่ จากนั้นกดอัปโหลดไฟล์เป็นอันเสร็จสิ้น